สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวโอนพารวย channel กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ในงวดประจำวันที่ สิบสอง เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปนะคะสรุปนะคะในโค้งสุดท้ายหวยฮานอยในวันนี้นะคะ วันนี้ก็มีทั้งรัฐบาลลาวแล้วก็หวยฮานอยนะคะ ก็ขอให้อวยเอ่ออวยพรนะคะให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะทางช่องทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกันนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ มาสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะคะพี่ๆว่าแนวทางที่สะโอนให้ไปนะคะ มีตัวไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เมื่อวานนะคะก็รอบเฉพาะกิจนะคะเจ็ดสองศูนย์เนาะเจ็ดสองศูนย์นี่ไม่มีนะคะพี่ๆให้เด่นไปที่แปดกับห้านะคะแล้วก็หนึ่งเก้ารอบเฉพาะกิจนี้หลุดนะคะพี่ๆหลุดไปนะคะ รอบพิเศษหกเก้าสอง หกเก้าสองก็ไม่มีนะคะ ศูนย์หกก็ไม่มีรอบพิเศษก็หลุดไปเช่นกันนะคะ รอบปกติ เก้าห้าหนึ่งนะคะพี่ๆตัวนี้มานะคะมาในตัวที่สะโอนเจาะให้นะคะ แต่เสียดายสะโอนไม่ได้เน้นให้นะคะ ตัวเด่นมานะคะ แล้วก็ตัวฟันเนาะเข้าห้าหนึ่งตรงๆนะคะพี่ๆมาในเลข บนนะคะรอบปกตินะคะ แต่สะโอนไม่ได้เน้นให้เนาะแต่ถ้าใครจับไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าสะโอนเจาะให้แปดคู่นะคะ แต่คู่นี้ไม่ได้เน้นให้เนาะแล้วก็สี่หก สี่หกไม่มีนะคะ มีแต่สามหกเนาะ หลุดไปนะคะเลขล่างรอบ วี ไอ พี สี่สามสองนะคะพี่ๆสามสองก็มาเหมือนกันนะคะ ในตัวเจาะแต่เสียดายเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เน้นให้โอ้เสียดายพี่ๆแต่ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางนะคะแปดคู่นี้ก็ยินดีด้วยนะคะ มาในตัวเจาะ ตรงๆเลยนะคะ เข้าห้าหนึ่งกับสามสองนะคะสามสองก็มาตรงๆเหมือนกันเนาะ น่าเสียดายนะคะพี่ๆสำหรับสองหนึ่งนี่หลุดไปนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ เข้าสองคู่นะคะ มาในรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ วันนี้เนาะ มาในตัวที่สะโอนเจาะให้นะคะ แต่ไม่ได้เน้นให้เนาะก็ฝากตามด้วยนะคะของวันที่สิบสอง วันที่สิบสองนะคะสะโอนให้เด่นไปที่สามนะคะกับ สามกับ สี่นะคะ ฟันนะคะฟันสาม ตัวเจาะก็จะมี สามสี่ สามห้า ห้าสี่ แปดเก้า สามสอง สามหก สองห้า สามเก้านะคะ เม็ดเดียวนะคะ เก้า สี่ สาม แนวทางวันนี้นะคะ ตัวที่สะออนชอบนะคะ เน้นให้ สามสี่ สามห้า สามเก้านะคะ แล้วก็แปดเก้า สามสองนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ เม็ดเดียวสามตัว เก้าสี่สามนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ กันลืมเนาะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้มาเหมือนเมื่อวานนะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ